สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับลูกค้าผมถ่ายคลิปเหมือนที่บอกครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยครับลูกค้านะฮะต้องหาเวลานะบางทีตอนเที่ยงก็ต้องออกมาถ่ายนะฮะดูช่วงที่จังหวะฝนเบาลงนะแล้วก็ฝนหยุดตกนะลูกค้ากราบสวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับถ้าเพิ่งมาเจอคลิปผมคลิปแรกไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดครับลูกค้าแล้วก็ ขอบคุณลูกค้าเก่าทุกท่านที่ผ่านมานะครับลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าเคยดูคลิปผมอยู่แล้วก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวแบบคลิปสดคลิปสดของผมคือผมไม่ได้ไลฟ์สดนะผมถ่ายสดสด real ๆแบบ take เดียวจบไม่ cut take ระหว่างทางฮะและที่สำคัญรถผมเพิ่งได้มาผมก็จับถ่ายเลยนะฮะผมอยากให้ลูกค้าเห็นตอนที่ผมซื้อรถมานั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดผมพบเจอตำหนิตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะครับหนีไม่พ้นอีกแล้วกับแบรนด์ Isuzu ฮะลูกค้ากับ ISUZU MU-X นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็น SUV รถครอบครัวกับรถใช้งานจริงที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นฮะที่สำคัญนะครับตั้งแต่รถ EV รถไฟฟ้าเข้ามาราคามือสองลงกระจายเลยครับลูกค้าทำให้ลูกค้าที่ซื้อป้ายแดงขาดทุนแบบย่อยยับเลยนะครับลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่นะฮะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยฮะลูกค้ากับ ISUZU MU-X นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เทอร์โบนะครับลูกค้ารถปี 2015 นะฮะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานเดิมโรงงาน 100% นะครับคันนี้ผมการันตีงาน โครงสร้างงานตัวถังนะฮะถ้าซื้อไปแล้วมีชนหนักมีพลิกคว่ำมีจมน้ำผมซื้อคืนจ่ายเงินเต็มคืน 100% นะฮะต้องบอกเลยว่าผมการันตีทุกคันแน่นอนที่เอามาลงคลิปนะฮะถ้าลูกค้าเห็นผมพูดผมก็จะบอกตรงๆหมดนะบางคันมีเบียดมีแก้มมามีชนเปลี่ยนกระจกอะไรมาผมบอกหมดนะครับผมพูดหมดนะลูกค้านะฮะตำหนิมีบ้างอยู่แล้วนะครับรถมือสองนะฮะตำหนิมีบ้างนะครับคือขนาดรถลูกค้าดูนะขนาดรถออกจากศูนย์วันเดียวอ่ะบางทียังมีตำหนินะ เนี่ยจุดเล็กๆนะฮะ จุดหินจุดแมลงนะครับพวกนี้ไม่ต้องไปทำสีนะเสียดายสีเดิมนะครับนอกนั้นไฟยังเดิมโรงงานเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับไฟยังใสมากครับรวมถึง daylight คิ้วกระจังหน้าต่างๆนะฮะยังสดนะฮะสีเป็นสีขาวมุกนะฮะสีสวยกริบเลยลูกค้าตะเข็บแก้มกิ๊บล็อกเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะ แม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นหมุดล้อซุ้มล้อตัวโช้คคัสซีไม่มีผุนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะครับนะฮะยางเป็นยางกู๊ดเยียนะครับดอกยังเต็มๆอยู่นะครับลูกค้ามันยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนยางยังสภาพยังพอใช้ได้อยู่อีกสักปีนึงอยู่ได้อยู่นะฮะตะเข็บประตูต่างๆเดิมนะฮะ เดิมสนิทเลยนะครับ นะฮะรถจริงขับดีมากครับตัว MU-X เนี่ยให้ความนุ่มค่อนข้างสูงฮะแต่ต้องบอกเลยว่าเขาเป็น SUV ที่ค่อนข้างคันใหญ่เหมือนกับกลุ่ม Fortuner ครับลูกค้าถ้าลูกค้าหารถเล็กๆก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานนะครับลูกค้าเหมือนที่ผมบอกครับเรา ซื้อรถเพราะว่าเราเอามาใช้งานเราควรหารถที่ตอบโจทย์การใช้งานของเรานะฮะเราจะซื้อเพราะความชอบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะบางทีนะครับลูกค้าราคาผมเอาแค่นี้พอนะครับสำหรับปี 2015 MU-X 2.5 ดีเซลนะครับลูกค้าเท่าไหร่นะ 495,000 บาทเป็นไปแล้วครับคันนี้ดูปีที่แล้วยังขายกัน 6-7 แสนอยู่นะครับราคาลงมากระจายมากเลยครับผมว่าราคานี้ยังตรึงไปอีกประมาณ 2-3 ปีแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับจัดไฟแนนซ์คือท่วมยอดแน่นอนนะลูกค้าแล้วก็ต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะครับผมส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนนะลูกค้าค่าใช้จ่ายผมเป็นคนออกให้ทั้งหมดหรือส่วนงานเคลือบสีรถงานถ่ายน้ำมันเครื่องผมทำให้หมดนะฮะเพราะว่าผมขายรถพร้อมใช้งานรายละเอียดต่างๆลูกค้าอยากจะโทรสอบถามนะครับติดต่อเข้ามาได้นะฮะลูกค้าเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปทั้งหมดนะฮะอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดขอบยางต่างๆนะฮะยังใหม่นะลูกค้าประตูเปิดปิดแน่นทุกบานนะขอบยางประตูชุดงานเหล็กหลังคาคิ้วกระจกต่างๆนะฮะยังเดิม แผงจิ้งหรีดสนิทกระจกเลยนะฮะไม่เคยแกะนะฮะ สียังสวยกริบเลยฮะลูกค้านะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ นะฮะและที่สำคัญนะครับผมต้องบอกเลยว่า MU-X เป็นรถที่ขับดีมากแล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างง่ายครับช่างดูแล Isuzu เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามีทุกอำเภอฮะช่างมีทุกตำบลทุกอำเภอนะครับ นะฮะเป็นแบรนด์ Isuzu นะฮะแบรนด์หลักในบ้านเรานะครับคิ้วฝาท้ายโลโก้ MU-X แท้เนี่ยฮะโลโก้ Isuzu เดิมโรงงานนะครับแล้วก็ไฟไม่มีลายงาให้เห็นแม้แต่นิดเดียวครับเส้นไล่ฝ้าต่างๆยังคมกริบเลยนะฮะ สภาพยังสดๆเลยนะครับลูกค้าสภาพผมถือว่าสวยยังสวยอยู่นะครับตำหนินี่แทบไม่มีให้เห็นเลยฮะ แล้วก็ แก้มประตูขอบยางประตูสีด้านสวยหมดนะครับลูกค้าสภาพคือสดเลยนะฮะ บันไดต่างๆยังเดิมไม่มีรอยเบียดเลยนะฮะ บันไดยังเดิมนะครับสีนี่บางเจี๊ยบเลยครับ ซุ้มล้อ ด้านหน้าซ้ายยังเดิมสนิทอยู่นะครับสภาพคือยังสดแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำเลยครับ นะเดี๋ยวผมพาไปดูภายใน เหมือนที่ผมบอกครับคือบางทีผมเข้าใจฮะลูกค้าบางท่านอยู่ไกลแล้วก็บางท่านก็ทำงานไม่มีเวลานะครับผมพยายามถ่ายแบบละเอียดมากที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมตรงไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ นะฮะผมก็จะถ่ายเพิ่มให้นะครับเพราะว่าบางทีผมไม่ได้ถ่ายยาวมากบางทีมันจะกินเวลาคลิปวิดีโอนะฮะอันนี้ผมจะถ่ายอยู่ประมาณ10 กว่านาทีนะครับลูกค้านะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 200,000 ครับ นะฮะถ้าถามผมว่าไม่เยอะนะ อยู่ที่สภาพการดูแลนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับลูกค้าเดิมโรงงานหมดนะฮะตะเข็บได้เดิมมีมัลติฟังก์ชันนะครับมีจอมีกล้องถอยครบหมดนะครับ SD card ถอดไว้นะฮะเดี๋ยวเสียบให้นะครับ นะฮะชุดงานคอนโซลเบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ นะสภาพคือยังสดแล้วก็สะอาดอยู่นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมฟอกขัดให้อีกทีนะฮะแล้วก็ผมยังไม่ได้ชุบน้ำยานะครับเดี๋ยวชุบน้ำยาให้นะฮะรถก็จะเงาฉ่ำเลยนะฮะ อันนี้คือเดิมๆสดๆเลยนะครับ ชุดแผงประตูต่างๆยังสวยกริบเลยลูกค้าดูนะครับชุดงานหนังตะเข็บหนังเดิมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับลายไม้ไม่มีแตกเลยฮะ ไม่มีแตกไม่มีลอกประตูไม่เคยแกะนะลูกค้าประตูเดิมหมดนะครับ ยิ่งเบาะหลังนี่คือสภาพผมว่าใหม่กว่าข้างหน้านะฮะ ใหม่กว่านะครับแต่ผมยังไม่ได้ฟอกไม่ได้ขัดนะมันอาจจะมีคราบเปื้อนนะฮะเล็กๆน้อยๆคราบฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมฟอกผมขัดให้นะฝ้าเพดานตีไปสะอาดมากคันนี้มีจอกลางตรงรุ่นมาให้นะครับ นะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเสียนะครับตัวจอ MU-X อ่ะเพราะว่าเขาจะใช้วัสดุค่อนข้างดีให้ลูกค้าจอส่วนใหญ่ทำงานได้หมดแล้วก็แอร์จะอยู่ชุดข้างบนนะครับไม่มีแตกเลยนะฮะบางคันดูแลไม่ดีเลยพวกนี้แตกกรอบหมดฮะคันนี้สภาพคือยังสดนะครับ นะฮะยิ่งเบาะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเบาะแถวที่3นี่คือยังใหม่เลยนะครับเบาะแถวที่3ส่วนใหญ่ได้มาใหม่ทุกคันครับลูกค้า นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับแสงจะได้เข้านะฮะ สภาพมายังเดิมๆสดๆอยู่นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นกล่องใส่ของนะพวกนี้ถ้าเราไม่ใช้เราถอดออกได้นะครับเราหมุนน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็เบาะหลังนี่เราสามารถพับได้นะครับพับก็จะเรียบเลยครับลูกค้าก็จะเรียบเหมือนตัว Trailblazer ครับเพราะว่าตัว Trailblazer ของเชฟโรเลตนะครับเขาซื้อลิขสิทธิ์ของ MU-X ไปนะครับเอาตัวโครงสร้างของ MU-X ไปทำแล้วก็ไปใส่เครื่องของเชฟโรเลตนะฮะ ถ้าเป็นตัว Isuzu เลยมันก็จะดีกว่านะครับเพราะว่า ราคาอาจจะสูงกว่า Trailblazer แบรนด์เชฟนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านก็ยังมั่นใจในแบรนด์ Isuzu อยู่นะฮะแล้วก็รถจริงขับดีด้วยครับลูกค้าแล้วก็การกินน้ำมันค่อนข้างประหยัดครับ เป็นรถที่ขับนุ่มฮะเป็นรถใช้งานครอบครัวได้จริงฮะแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ เพราะว่าตัว MU-X อะผมขายมาตั้งแต่คันมือ2ล้านกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาแบบลงกระจายเลยครับแต่เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีสำหรับเราครับแผงประตูไร้ตำหนิเลยนะฮะชุดงานคอนโซลต่างๆยังใหม่แล้วผมยังไม่ได้ลงแว็กนะครับเดี๋ยววันผมปล่อยรถเนี่ยผมขออนุญาตเคลือบเงาให้หมดนะฮะ รถก็จะสีก็จะฉ่ำเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ท ให้ฟังเสียงเครื่องฝนจะตกอีกแล้วฮะลูกค้า ต้องรีบถ่ายคลิปฮะฝนจะตกอีกแล้วฮะวันนี้คงได้ถ่ายแค่2-3 คันนะครับ เครื่องค่อนข้างนิ่งมากครับ นะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ DDI ด้วยครับลูกค้านะครับเป็นตัว VGS นะครับ นะฮะ VGS Turbo เครื่องบล็อกเนี้ยข้อดีของเขาคืออะไหล่ค่อนข้างเยอะแล้วก็การดูแลรักษาง่ายและเครื่องเขาทนจริงฮะผมเป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าการันตีให้ Isuzu นะฮะเครื่องเขาทนจริงครับ เพราะว่าผมขับรถยนต์เป็นก็เพราะ Isuzu นี่แหละฮะผมขับตั้งแต่ตัวมังกรทองนะครับลูกค้าสมัยก่อนเลยครับรถปู่ผมนะครับเป็นเพราะรุ่นนั้นเลย วันแรกก็เข้าข้างกำแพงแล้วนะ <laughs> ประตูข้างนี้ไปหมดเลยนะครับก็ถือว่า ขับรถเป็นเพราะแบรนด์ Isuzu เลยนะครับก็ผมถือว่ายังพร้อมใช้งานอยู่แล้วก็เป็นรถที่ยังน่าใช้เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์มากครับตะเข็บยังสวยนะลูกค้าเดิมหมดนะหน้าเดิม 100% นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะลูกค้าพยายามจะให้ละเอียดถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมตรงไหนนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมถ่ายเพิ่มให้นะครับขอบคุณมากนะครับ